สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวพุธที่กำลังยกย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีที่สุด ปังที่สุดในรอบปีเลยนะคะ คือได้ทั้งตำแหน่งมหาอุดแล้วก็ตำแหน่งเกษตรอีกด้วยค่ะ โดยจะทำการยกย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับดาวพุธสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับดาวพุธนั้นนะคะ ในทางโหราศาสตร์ ถือว่ามีความหมายในเชิงของการพูดและเชาวปัญญาค่ะ จึงถือว่าผู้ที่มีดาวพุธถึงดวงชะตาในแง่มุมที่ดีนะคะ ก็มักจะมีทักษะในการพูด แล้วก็มีเชาวปัญญาที่ดีค่ะ ยิ่งถ้าดาวพุธถึงดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ ก็จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องของการพูด และเชาวปัญญาให้มีความโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ดังปรัชญาในทางโหรนะคะ ก็ได้เปรียบเปรยเป็น character ของดาวพุธเอาไว้ว่า เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธค่ะ เราจึงมักจะกล่าวว่า ท่านที่เกิดในวันพุธ ท่านที่เกิดลัคนาสถิตราศีมิถุน หรือว่ามีลัคนาสถิตราศีกันย์นะคะ ซึ่งจะมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนา ก็มักจะเป็นบุคคลที่เจรจาพาทีมีเสน่ห์นั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ อีกทั้งยังมีลัคนาสถิตราศีมิถุน หรือว่ามีลัคนาสถิตราศีกันย์นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจาพาทีใดๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า ดาวพุธของท่านอาจจะอยู่ในตำแหน่งเสีย หรือว่าถูกดาวคู่ศัตรูเบียดเบียนก็เป็นไปได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวพุธก็ยังมีความหมายในเชิงของหนังสือ เอกสารสัญญาต่างๆ หมายถึงข่าวสาร วิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ มือถือ จานดาวเทียม เครือข่ายอินเทอร์เน็ต การสื่อสาร และยังหมายถึงการเดินทางอีกด้วยค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ดาวพุธนั้นก็จะเดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนราศีกันย์ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเก้า นาฬิกาค่ะ แล้วก็จะอยู่ในเรือนราศีกันย์ ไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคม จนถึงเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีค่ะ ซึ่งเป็นเวลาโดยประมาณครึ่งเดือนนะคะ ซึ่งดาวพุธที่เดินโคจรยกย้ายราศีเข้าเรือนราศีกันในครั้งนี้ ก็ได้ตำแหน่งที่ดีถึง สอง ตำแหน่งด้วยกันเลยค่ะ คือได้ตำแหน่งเกษตร ซึ่งหมายถึงความเติบโตและความมั่นคงนะคะ และยังได้ตำแหน่งอุดอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งอุดนั้นหมายถึงวาสนานะคะ จึงส่งผลเป็นการยกระดับให้กับดาวพุธว่าเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นและสุดปังที่สุดในรอบปีนี้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดาวพุธที่ได้ตำแหน่งสุดปังแบบนี้นะคะ จะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนั้น ถือว่าดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ อีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกด้วยค่ะ ซึ่งเรือนปุตตะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงโชคลาภ หมายถึงการลงทุนใหม่ๆ โปรเจกต์โครงการใหม่ๆ ความรื่นเริงบันเทิงใจ งานกินเลี้ยงสังสรรค์ และหมายถึงความรักแบบ puppy love นะคะ เรียกว่าเป็นความรักเหมือนกับท่านได้กลับมาเป็นหนุ่มสาววัย สิบสี่ อีกครั้งนั่นนะคะ จึงมีแนวโน้มว่าตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กันยายน เลยไปจนถึงเวลา เก้านาฬิกาหกนาทีของวันที่ หก ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็มีแนวโน้มว่าท่านจะมีดวงสุดปังเลยค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่มีวาสนาในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ เรียกว่าคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะมีสภาพคล่องที่ดีเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนหรือว่านักเสี่ยงโชคนะคะ รวมไปจนถึงท่านที่ชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ ท่านที่ชอบซื้อหวย ชอบซื้อลอตเตอรี่ ถือว่าในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ท่านจะได้กินคำใหญ่ ได้ลาภก้อนโต แล้วก็เรียกว่าดวงดีมีโชคฟลุก เงินทองเข้ามือกันแบบรัวๆเลยค่ะ อีกทั้งในช่วงนี้นะคะ ท่านก็จะมีโอกาสได้เข้ากินเลี้ยงร่วมงานสังสรรค์ต่างๆ หรือว่าได้กินของดีของอร่อย บางท่านก็ได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามนะคะ หรือว่าหลายท่านก็จะมีความสุขความรื่นเริงบันเทิงใจ มีความสุนทรีในการใช้ชีวิต ความรักก็ราบรื่นดี อีกทั้งยังมีโชคในเรื่องของความรักอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านสวชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เข้ากันกับสำนวนที่ฝรั่งเรียกว่า Young at Heart เลยล่ะค่ะ นั่นก็คือท่านจะมีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจเป็นพิเศษเลยนะคะ เหมือนกับว่าท่านได้กลับย้อนวัย กลับไปมีอายุ สิบสี่ อีกครั้งเลยค่ะ ซึ่งก็หมายถึงว่าท่านอาจจะได้เข้าพบปะกับบุคคลที่ท่านรู้ใจนะคะ หรือว่าพูดคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงของท่าน บางท่านก็เข้าร่วมงานกินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ หากมองโดยรวมแล้ว นั่นก็หมายถึงว่าช่วงนี้ชีวิตของท่านจะมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีดวงสุดปัง มีวาสนาที่ดี มีโชคลาภเงินทองเข้ามือกันแบบรัวๆเลยนะคะ ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ